ชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้อู้ฟู่สุด การเงินมีความโดดเด่น มีโชค มีลาภเงินทองไหลมาเทมา นั่นก็เป็นเพราะช่วงนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นก็คือดาวอาทิตย์นะคะ โคจรมีตำแหน่งที่โดดเด่น คือตำแหน่งอุจจาภิมุขอยู่ในเรือนภพที่ดีคือเรือนลาภะและเจ้าเรือนยังเป็นคู่สมพลสมประโยชน์ซึ่งกันและกัน จรอยู่ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 อีกทั้งยังมีดาวพระพุธนะคะจรอยู่ในเรือนลาภะร่วมกันอีก ซึ่งเป็นคู่ของการพูดการเจรจาการประชาสัมพันธ์ การค้าขาย อีกทั้งดาวเสาร์ที่เพิ่งย้ายราศีไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา เข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพสุภะของชาวลัคนาราศีกรกฎทำให้ได้เกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์ ด้วยจังหวะดาวจรที่ดีหลายจังหวะขณะนี้นะคะ จึงทำให้ในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีความอู้ฟู่สุด มีความโดดเด่นในเรื่องการเงิน มีโอกาสเงินทองไหลเข้ากระเป๋า มีโชค มีลาภจากการเจรจาการพูด การประชาสัมพันธ์ การค้าขาย การเป็นนายหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับในพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละบุคคลของใครของมันด้วยค่ะ